สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ และวันนี้เราก็ได้นำหนังสุดหลอนที่มีชื่อเรื่องว่า The Autopsy of Jane Doe สืบศพหลอนซ่อนระทึก เป็นเรื่องราวของสองพ่อลูกค่ะที่ทำการชันสูตรศพหาสาเหตุการตาย ซึ่งยิ่งหามากเท่าไหร่ยิ่งปรากฏความจริงที่น่าตกใจมากเท่านั้น แต่ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาการสปอยค่ะ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ และสำหรับใครที่อยากชมหนังเต็มเรื่องค่ะ แบบไม่มีโฆษณาให้กวนใจ สามารถเข้าชมที่เว็บของเราแปะไว้ให้ด้านล่างนะคะ หนังได้เริ่มต้นขึ้นที่สองพ่อลูกคู่หนึ่งค่ะ พวกเขานั้นทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ชันสูตรศพ ซึ่งพวกเขาทำมันมานานและไม่เคยพบปัญหาอะไร ภาพตัดไปที่บ้านหลังหนึ่งค่ะ ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เข้ามาตรวจสอบ และพบว่าในบ้านนั้นมีศพ ซึ่งพวกเขาเหล่านี้ที่ตายเนี่ยน่าจะถูกทำร้ายจากใครสักคนหนึ่งที่อยู่ในบ้าน พอพวกเขาลงไปสำรวจในบ้านเรื่อยๆค่ะนายตำรวจคนหนึ่งก็ไปเจอร่างของหญิงสาวไร้วิญญาณอยู่ในห้องใต้ดิน ร่างกายของเธอนั้นขาวซีด ภาพตัดมาที่สองพ่อลูกที่ตอนนี้กำลังชันสูตรศพเสร็จเรียบร้อย และกำลังจะเก็บของเลิกงาน ออสตินค่ะ ลูกชายของเขามีนัดกับแฟนสาวเพื่อจะไปดูหนังกัน ซึ่งแฟนสาวของเขาได้เข้ามาขอชมสถานที่ทำงาน ออสตินค่ะจึงขออนุญาตจากพ่อ ซึ่งพ่อของเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร เขาให้เธอนั้นดูศพที่พวกเขานั้นได้ทำการชันสูตรเรียบร้อยแล้ว และอธิบายว่าที่ต้องใส่กระดิ่งตรงข้อเท้าก็เป็นความหมายในเชิงสัญลักษณ์ว่า พวกเขาเหล่านั้นได้ตายไปแล้ว หากพวกเขาขยับเสียงกระดิ่งจะดังขึ้นค่ะ เมื่อเธอนั้นชมสถานที่เรียบร้อยค่ะ จู่ๆก็มีนายตำรวจคนหนึ่งได้นำศพเข้ามา และได้อธิบายให้คร่าวๆว่าพวกเขานั้นเจอร่างของหญิงสาวคนนี้ในบ้านที่เกิดเหตุฆาตกรรม ซึ่งพวกเขาไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับหญิงสาวคนนี้เลยแม้แต่น้อย จึงได้ขอให้ทอมมี่ค่ะช่วยชันสูตรหาสาเหตุการตายให้ที และเขาก็ได้บอกกับทอมมี่ว่า พวกเขานั้นต้องการผลชันสูตรภายในคืนนี้ เพราะจะมีพวกนักข่าวมาสัมภาษณ์ค่ะ ทอมมี่ก็ได้บอกให้ลูกชายของเขาว่าลูกไปเดทเถอะพ่อทำคนเดียวได้ แต่ออสตินค่ะรู้สึกเป็นห่วงพ่อจึงอาสาช่วยงาน และบอกกับแฟนสาวว่าจะตามไปตอนห้าทุ่มนะ เมื่อพวกเขาเริ่มทำการชันสูตรศพค่ะ พวกเขาก็ได้เห็นร่างอันไร้วิญญาณของหญิงสาวที่ขาวซีด และทุกๆ ครั้งก่อนเริ่มงานค่ะ พวกเขาจะต้องอัดวิดีโอเอาไว้ ก่อนอื่นค่ะ พวกเขาเริ่มตรวจร่างกายภายนอก ซึ่งหญิงสาวคนนี้พวกเขาก็ได้ตั้งชื่อให้เธอว่าเจนโด เธอมีผิวที่ขาวซีดและไร้ร่องรอยของการถูกทำร้าย เมื่อพวกเขาเปิดตาของเธอค่ะ ก็พบว่าดวงตาของเธอนั้นมีสีเทา ซึ่งสร้างความแปลกใจให้กับทอมมี่เป็นอย่างมาก เพราะการที่จะมีดวงตาสีนี้ เธอนั้นจะต้องเสียชีวิตมาหลายวันแล้ว และยิ่งไปกว่านั้นค่ะ เมื่อพวกเขาดูตามข้อเท้า ปรากฏว่าข้อเท้าของเธอนั้นหัก แต่กลับไม่มีร่องรอยฟกช้ำใด ๆ จากนั้นค่ะ พวกเขาก็ตรวจตามซอกเล็บเส้นผม ปรากฏว่าพบเป็นถ่านหินติดอยู่มากมายเลยค่ะ เหมือนกับว่าร่างของเธอนั้นถูกฝังในถ่านหินมาก่อน เมื่อพวกเขาจับเธออ้าปากก็พบว่าเธอนั้นไม่มีลิ้นค่ะ เพราะถูกตัดออกไป ซึ่งทุกสิ่งที่พวกเขาได้เห็นค่ะ ก็สร้างความแปลกใจให้กับสองพ่อลูกเป็นอย่างมากเลยค่ะ ทอมมี่ค่ะจึงได้เล่าให้ลูกชายของเขาฟังว่าเมื่อ สิบห้า ปีก่อนนั้นก็เคยเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น เขานั้นพบหญิงสาวสองคนที่มีข้อมือข้อเท้าถูกตรึงจนหัก และถูกตัดลิ้นเพื่อไม่ให้ส่งเสียงร้อง คล้ายๆ กับว่าพวกเธอเหล่านั้นถูกเป็นเครื่องบูชายัญค่ะ เมื่อพวกเขาเก็บหลักฐานไปเรื่อยๆค่ะ ออสตินก็ได้สังเกตเห็นใบหน้าของเธอในบริเวณจมูกนั้นขยับเล็กน้อย และมีเลือดไหลออกมา กลายเป็นว่ามีแมลงโผล่ออกมาจากรูจมูกค่ะทอมมี่ที่กำลังตรวจในช่องปากของเธอก็พบว่าฟันกรามของเธอนั้นหายไปและมีเส้นด้ายอยู่บริเวณนั้นด้วยจากนั้นค่ะทอมมี่ก็ตรวจสอบบริเวณช่องคลอดค่ะปรากฏว่าช่องคลอดของเธอนั้นถูกตัดแต่ไม่มีร่องรอยของการถูกข่มขืนแต่อย่างใดและการตรวจสอบภายนอกร่างกายก็เสร็จสิ้นลงค่ะซึ่งเท่าที่พวกเขาตรวจมานั้นก็สร้างความแปลกใจอยู่ไม่น้อยว่าเธอนั้นไปโดนอะไรมากันแน่นะขั้นตอนต่อไปค่ะก็คือการตรวจอวัยวะภายในและก่อนที่พวกเขาจะลงมือนั้นค่ะไฟในห้องก็ติดติดดับดับด้วยสภาพอากาศที่แปรปรวนและเสียงวิทยุที่ดังขึ้นเป็นระยะระยะสลับกับเสียงเพลงที่ฟังแล้วดูหลอนไม่เบาเลยทีเดียวค่ะเมื่อพวกเขาเริ่มผ่าร่างกายค่ะสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเมื่อเลือดของเจนโดไหลทะลักออกมาราวกับเธอนั้นเพิ่งตายทั้งๆที่ในความเป็นจริงนั้นเธอนั้นตายมาได้หลายวันแล้วค่ะออสตินจึงนำตัวอย่างเลือดของเธอนั้นไปแช่ในตู้เย็นและทางด้านทอมมี่ค่ะก็ได้พบชิ้นเนื้อสีดำที่คล้ายว่าจะเป็นเนื้องอกอยู่บริเวณใต้ผิวหนังของเธอเต็มไปหมดเลยค่ะพวกเขาจึงเก็บตัวอย่างชิ้นเนื้อนั้นและกะจะเอาไปแช่ตู้เมื่อออสตินเดินไปถึงตู้เย็นค่ะปรากฏว่ามีเลือดไหลออกมาจากตู้เย็นเขาจึงเปิดตู้ดูและพบว่าพวกถุงที่ใส่อวัยวะต่างๆก็มีเลือดท่วมไปหมดรวมถึงเลือดของเจนโดด้วยค่ะและที่แปลกไปกว่านั้นก็คือเลือดของเธอนั้นเปลี่ยนสีทอมมี่ค่ะที่กำลังตรวจร่างกายของเธอก็พบว่าเอวของเจนโดนั้นมันเล็กผิดปกติเหมือนคนใส่ที่รัดเอวตั้งแต่ยังเด็กแต่ในสมัยนี้ไม่มีใครใช้มันแล้วจากนั้นค่ะเขาจึงบรรจงตัดซี่โครงของเธอออกเพื่อดูอวัยวะภายในและก็ต้องตกใจว่าปอดของเธอนั้นเป็นสีดำซึ่งเหมือนกับคนที่สูบบุหรี่จัดมากๆซึ่งจะเป็นแบบนี้ได้นั้นจะต้องสูบถึงวันละสิบซองเป็นเวลาสามสิบกว่าปีแต่สิ่งที่ไม่น่าเชื่อนั้นก็คือเธอนั้นยังดูเด็กและอาจจะอายุแค่ยี่สิบกว่าๆเท่านั้นพวกเขาค่ะจึงเฉือนเนื้อเยื่อของเธอออกมาเก็บเพื่อทำการตรวจสอบต่อไปทอมมี่ค่ะก็ได้พูดขึ้นมาว่าที่ปอดของเธอเป็นแบบนี้อาจจะถูกกระสุนปืนยิงจนปอดไหม้แต่ภายนอกร่างกายของเธอนั้นกลับไม่มีบาดแผลใดๆเลยค่ะจากนั้นค่ะเขาจึงควักหัวใจของเธอออกมาดูทอมมี่ก็ได้เห็นว่าหัวใจของเธอและอวัยวะภายในอื่นๆนั้นมีรอยกรีดมากมายและนั่นค่ะทำให้สองพ่อลูกตั้งข้อสังเกตว่าคนที่ฆ่าเธอนั้นทำไปเพื่ออะไรเพราะเท่าที่พวกเขาดูนั้นก็รู้สึกว่าเขาที่ฆ่าเธอนั้นอยากให้เธอตายแบบทรมานมากที่สุดค่ะจู่ๆก็มีเสียงดังขึ้นออสตินจึงอาสาไปดูและเมื่อเขาเดินออกไปค่ะก็ได้เห็นเงาของคนบางคนบนกระจกส่องตรงทางแยกแต่พอเดินไปกลับไม่มีใครเลยค่ะจากนั้นเขาจึงเดินไปที่ช่องระบายอากาศเมื่อเขาเปิดดูก็พบว่ามีบางอย่างผ่านหน้าของเขาไปจึงทำให้เขานั้นล้มลงทอมมี่พ่อของเขาจึงมาดูด้วยความเป็นห่วงค่ะและเมื่อออสตินค่ะได้ขึ้นดูที่ช่องระบายอากาศนั้นอีกครั้งจึงได้พบว่ามันคือแมวที่พวกเขาได้เลี้ยงเอาไว้ซึ่งตอนนี้มันได้รับบาดเจ็บสาหัสออสตินจึงส่งมันให้กับพ่อซึ่งแมวตัวนี้ค่ะมีคุณค่าทางจิตใจกับเขามากๆเขาจึงช่วยให้มันไปสบายและเผาร่างของน้องในเตาไฟค่ะทอมมี่จึงขอเวลาเพื่อไว้อาลัยให้กับสัตว์เลี้ยงแสนรักของเขา ด้านออสตินค่ะที่กลับมายังห้องชันสูตร จู่ๆค่ะ ประตูตู้เก็บศพก็เปิดออก แต่ก็ไม่เกิดอะไรขึ้น ทอมมี่ที่ไว้อาลัยให้กับน้องแมวเรียบร้อยแล้วก็กลับเข้ามาในห้องชันสูตรศพ เพื่อจะทำงานของเขาต่อในขั้นตอนถัดไป พวกเขาต้องผ่าตัดช่องท้องเพื่อตรวจดูกระเพาะอาหารของเธอ พวกเขาก็ต้องช็อกมากกว่าเดิมค่ะ เพราะสิ่งที่เจอนั้นคือดอกไม้ ทอมมี่จึงบอกให้ออสตินรีบไปเปิดตำราดู ปรากฏว่ามันเป็นดอกไม้มีพิษที่ชื่อว่าดอกลำโพงขาวค่ะ พวกเขาจึงสันนิษฐานว่าที่อวัยวะภายในของเธอเป็นแผลแบบนั้น ก็เพราะดอกไม้นี้แน่ๆ แต่ดอกไม้นี้มันอยู่ห่างจากที่นี่มากๆ สองพ่อลูกจึงตั้งคำถามว่าแล้วศพของเธออยู่ที่นี่ได้ยังไง จากนั้นค่ะก็มีข่าวในวิทยุดังขึ้นว่าจะมีพายุเกิดขึ้น ซึ่งออสตินเองก็รู้สึกใจคอไม่ค่อยดี และบอกให้พ่อกลับมาทำงานพรุ่งนี้ แต่ทอมมี่ค่ะก็ยืนยันว่าจะทำให้เสร็จ เพราะพวกตำรวจต้องการข้อมูลด่วน ทั้งสองค่ะจึงตัดสินใจทำการชันสูตรศพต่อไป และก็ได้พบกับหลักฐานชิ้นใหม่ค่ะ มันคือห่อผ้าบางอย่าง ที่ข้างในนั้นค่ะมีลวดลายคล้ายกับยัน และมีฟันอยู่ด้านในด้วย ซึ่งมันเป็นฟันของเจนโดที่หายไปนั่นเอง ทั้งคู่ค่ะจึงตรวจสอบผ้าผืนนี้ก็ได้รู้ว่ามันเป็นผ้าห่อศพที่ค่อนข้างเก่าแก่เลยค่ะ และมีอักขระลวดลายเต็มไปหมด ซึ่งของพวกนี้ค่ะเมื่ออยู่ในท้องก็จะถูกทำลายโดยกรดในกระเพาะอาหารได้ไม่ยาก แต่สิ่งที่พวกเขาเจอมันทำให้พวกเขานั้นอึ้งมาก ออสตินและทอมมี่จึงสันนิษฐานสาเหตุการตายของเจนโดในสิ่งที่พวกเขาเจอตั้งแต่แรกเริ่มว่า คนที่ฆ่าเธอนั้นจับเธอมัดมือมัดเท้าเพื่อไม่ให้เธอขยับ จากนั้นจึงตัดลิ้นถอนฟันกรามของเธอออกเพื่อไม่ให้เธอสามารถกรีดร้องได้ บังคับให้เธอนั้นกินเศษผ้าและดอกไม้ โดยข้อสันนิษฐานเหล่านี้ค่ะ พวกเขาเลยคิดว่าเธอนั้นถูกเป็นเครื่องบูชายัญแน่ๆ แต่ที่แปลกก็คือบนร่างกายของเธอนั้นไม่มีร่องรอยของการฟกช้ำใดๆเลยค่ะ ในขณะที่พวกเขากำลังพูดคุยกันอยู่นั้นค่ะ ก็ได้มีเสียงวิทยุดังขึ้นว่า ที่แน่ๆ พวกคุณจะไม่ได้ไปไหน และเป็นเสียงของผู้หญิงที่ร้องเพลง ออสตินรู้สึกเสียวสันหลังว่า เพราะเขาเองก็ทำงานผ่าศพมาตั้งหลายปี แต่ไม่เคยมีครั้งไหนที่หลอนเท่าครั้งนี้เลย และรีบบอกให้พ่อว่ารีบออกไปจากที่นี่กันเถอะ แต่ทอมมี่ก็ไม่ฟังสิ่งที่เขาพูด และตั้งใจจะผ่าชันสูตรให้เสร็จค่ะ ด้านทอมมี่ที่กำลังผ่าเอาผิวหนังของเธอออกมาดู เมื่อได้เห็นก็ต้องตกใจอีกค่ะ เพราะที่ผิวหนังของเธอนั้นมีอักษรแปลกๆเต็มไปหมด และในขณะเดียวกันประตูตู้เก็บศพก็เปิดออกอีกครั้ง พร้อมกับหลอดไฟที่แตกทำให้ห้องนั้นมืดลง พวกเขาจึงรีบไปที่ห้องชั้นบนเพื่อหาทางหนี แต่ปรากฏว่าประตูเปิดไม่ออกเพราะข้างนอกน่าจะมีอะไรมาทับอยู่ ด้านออสตินค่ะก็พยายามจะโทรขอความช่วยเหลือ แต่ก็โทรไม่ได้เพราะไม่มีสัญญาณค่ะ พวกเขาจึงตัดสินใจเข้าไปในออฟฟิศเพื่อใช้โทรศัพท์ แต่ในระหว่างทางนั้นก็มีเสียงดังแปลกๆ พวกเขาจึงรีบวิ่งไปในออฟฟิศและรีบยกโทรศัพท์ติดต่อขอความช่วยเหลือทันที แต่ด้านตำรวจที่รับสายนั้นกลับไม่ได้ยินเสียงของพวกเขาเลย และสายก็ตัดไปค่ะ ทันใดนั้นทั้งคู่ก็ได้ยินเสียงกระดิ่งที่คล้ายๆกับเสียงกระดิ่งติดบริเวณข้อเท้าของศพในตู้แช่ศพ ออสตินรีบก้มดู ปรากฏว่ามันคือเท้าของศพร่างนั้นจริงๆค่ะ และในตอนนี้มันพยายามจะทำลายประตูเข้ามา พวกเขาจึงรีบเอาตู้มาปิดประตูไว้ และเมื่อทุกอย่างสงบลง ออสตินจึงได้บอกกับทอมมี่ว่าเหตุการณ์แบบนี้น่าจะเป็นฝีมือของเจนโดแน่ๆ เพราะเขานั้นสังเกตว่าตั้งแต่มีร่างของเธออยู่ที่นี่ ทุกอย่างก็ดูผิดปกติไปหมด แต่ด้านของทอมมี่พ่อของเขากลับไม่เชื่อเรื่องผีสาง เพราะเขานั้นทำงานกับศพมาเกือบค่อนชีวิต และก็ไม่เคยเจอเรื่องประหลาดเลยค่ะ และในระหว่างที่คุยนั้นค่ะ ทอมมี่ก็เหลือบไปเห็นว่าแผลของเขาที่ถูกซี่โครงของเจนโดบาด แต่เขาก็ทำการปฐมพยาบาลแล้วก็เลยงงว่าทำไมแผลถึงมีเลือดซึมออกมากมายขนาดนี้ทอมมี่ค่ะจึงเข้าไปล้างแผลในห้องน้ำ แต่เขาก็เห็นเงาของใครบางคนนั้นยืนอยู่ในห้องน้ำค่ะ แต่พอเปิดดูก็ไม่พบใคร จู่ๆค่ะ เขาก็ถูกกระชากเข้าไปในห้องน้ำ ออสตินตกใจมาก จึงรีบวิ่งเข้าไปดูแต่ประตูก็เปิดไม่ได้ เพราะประตูนั้นถูกล็อกจากด้านใน ทอมมี่ค่ะก็ได้เห็นซากศพที่มีดวงตาสีเทาตรงหน้าเขา จนออสตินนั้นก็สามารถเข้ามาช่วยเขาไว้ได้ ซึ่งในขณะที่เขากำลังช่วยพ่อค่ะ ก็มีเสียงมาจากทางประตู และพบว่าประตูที่พวกเขาพยายามปิดนั้นถูกเปิดออก ทอมมี่ก็ได้บอกออสตินว่าเขาเห็นศพที่มีดวงตาคล้ายกับเจนโด และตอนนี้ค่ะเขาก็เริ่มเชื่อแล้วว่าตัวเองนั้นโดนผีหลอกเข้าแล้วจริงๆค่ะจากนั้นค่ะพวกเขาก็เข้าไปที่ห้องผ่าชันสูตร และก็พบว่าอวัยวะของเจนโดที่พวกเขาผ่าออกมานั้นกำลังเน่าเปื่อย แต่กลับกันค่ะ อวัยวะที่อยู่ภายในร่างกายของเธอนั้นกลับไม่เป็นอะไร เหมือนกับร่างกายของเธอนั้นจะไม่มีวันเน่าเปื่อย ออสตินที่คิดแบบนั้นจึงพยายามที่จะเผาร่างของเธอ แต่ปรากฏว่าประตูของห้องชันสูตรนั้นเปิดออกไม่ได้เขาจึงพยายามใช้ขวานจามที่ประตู พอมองออกไปข้างนอกก็ต้องตกใจค่ะ เมื่อเขาเห็นศพยืนอยู่ที่หน้าประตู ทอมมี่พ่อของเขาก็เห็นด้วยเช่นกัน ดังนั้นค่ะ เขาจึงตัดสินใจที่จะเผาร่างของเจนโดในห้องนี้เลยค่ะ และเมื่อพอพวกเขาจุดไฟเผาร่างของเจนโด ไฟนั้นก็ได้ลุกลามทั่วห้องอย่างรวดเร็ว พวกเขาจึงรีบดับไฟ แต่ก็ต้องตะลึงอีกครั้งค่ะ เพราะร่างของเจนโดไม่มีร่องรอยของการถูกไฟไหม้เลยทอมมี่และออสตินค่ะได้ยินเสียงลิฟต์กำลังทำงาน พวกเขาจึงรีบวิ่งไปที่ลิฟต์ก็ได้เห็นร่างร่างหนึ่งค่ะกำลังตามพวกเขามา จังหวะเดียวกันกับที่ลิฟต์มาพอดีค่ะ พวกเขาจึงเข้าไปอยู่ในลิฟต์ แต่ลิฟต์ดันไม่ทำงานซะงั้น แถมประตูลิฟต์ก็ยังปิดไม่ได้อีก ศพเดินเข้ามาใกล้เรื่อยๆค่ะทอมมี่จึงเอาขวานที่ถือมาด้วยนั้นจามไปที่หน้าอกของศพ และเมื่อพวกเขาออกมาดูค่ะก็เสียใจเป็นอย่างมากเมื่อพบว่าศพที่พวกเขาฆ่านั้นไม่ใช่ใครที่ไหนเลยค่ะ คือเอมม่าแฟนสาวของออสตินนั่นเอง เธอนั้นมาตามออสตินเพื่อไปดูหนังค่ะ ทอมมี่ที่เป็นคนลงมือก็ได้โทษตัวเองเลยว่าเป็นความผิดของเขา แต่ออสตินก็บอกว่าไม่ใช่หรอก ทั้งหมดนี่คือฝีมือของนางปีศาจนั่น และก็ไม่ได้โกรธเคืองพ่อแต่อย่างใดค่ะ จากนั้นทั้งคู่จึงเข้าไปในลิฟต์เพื่อหวังที่จะขึ้นไปด้านบน แต่ลิฟต์ก็ยังใช้งานไม่ได้ทั้งสองจึงสงบสติอารมณ์ลงและนั่งพูดคุยกัน ทอมมี่ค่ะก็ยังไม่หยุดที่จะโทษตัวเองว่าเป็นเพราะเขาที่ทำให้ลูกต้องมาเจอกับเรื่องแบบนี้ ทางด้านออสตินก็สงสัยว่าทำไมเจนโดถึงไม่ฆ่าพวกเขาให้มันจบๆไป หรือเธอกลัวว่าพวกเขาจะเห็นอะไรอย่างนั้นหรอ ออสตินจึงได้บอกกับพ่อว่า ถ้าเรารู้ว่าเธอตายยังไงเราอาจจะหยุดเธอไว้ก็ได้นะซึ่งในขณะที่พวกเขากำลังคุยกันนั้นค่ะไฟในเตาเผาก็ปะทุขึ้นมาเองจึงทำให้ควันท่วมไปทั้งห้องเลยค่ะหลังจากนั้นพวกเขาจึงตัดสินใจกลับไปยังห้องผ่าชันสูตรศพแต่ในระหว่างทางนั้นก็มีควันปิดทางเต็มไปหมดมิหนำซ้ำค่ะเจนโดก็ยังดักทำร้ายทอมมี่อีกแต่สุดท้ายพวกเขาทั้งสองก็สามารถเข้ามายังในห้องผ่าชันสูตรได้ครั้งนี้ค่ะพวกเขาได้ทำการผ่ากะโหลกของเจนโดเพื่อเอาสมองของเธอนั้นออกมาตรวจดูและเมื่อส่องกล้องดูค่ะทั้งคู่ก็ถึงกับอึ้งและนิ่งไปเลยทีเดียวค่ะเมื่อสิ่งที่พวกเขานั้นได้เห็นก็คือสมองของเธอนั้นยังคงทำงานและแสดงว่าเธอนั้นยังมีชีวิตและดูเหมือนว่ามีพลังบางอย่างที่คงสภาพของเธอไว้ค่ะออสตินที่หัวเสียกับเหตุการณ์ที่เขาเจอนั้นก็เดินไปดูเศษผ้าเขาบังเอิญพับมันเข้าด้วยกันค่ะปรากฏว่าอักษรแปลกๆนั้นกลับกลายเป็นคำที่อ่านได้ว่าเลวิติคัส ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด และเป็นเลขโรมันที่บอกว่าเป็นปี หนึ่งหกเก้าสาม ทอมมี่จึงไปหยิบคัมภีร์ไบเบิลมาเปิดดูข้อความปรากฏว่าชายหรือหญิงใดที่ค้นหาดวงวิญญาณของผู้ตายจำต้องตายไปเช่นพวกเขาเหมือนเหมือนว่าเป็นคำสาปแช่งค่ะว่าอย่ายุ่งกับร่างนี้และหญิงสาวคนนี้ได้ถูกกล่าวหาว่าเธอนั้นคือแม่มดเธอจึงต้องจบชีวิตลงเช่นนี้แต่ทอมมี่ก็ไม่เชื่อค่ะว่าแม่มดนั้นมีอยู่จริงพลางมองเจนโดว่าเธอนั้นก็แค่เด็กสาวคนหนึ่งเท่านั้นนั่นอาจจะทำให้ดวงวิญญาณของเธอนั้นโกรธแค้นก็เป็นได้และเหตุผลที่เธอยังไม่ได้ฆ่าสองพ่อลูกคู่นี้ก็คือเธอนั้นอยากให้ทุกคนได้รับรู้ถึงความทรมานของเธอแน่ๆ ทอมมี่เปิดรอยแผลที่ท้องของเขาดูเพราะตอนนี้อาการของเขาดูแย่ลงค่ะทันใดนั้นค่ะก็มีบางสิ่งกำลังจะพังประตูเข้ามา ทอมมี่ค่ะจึงเข้าไปขอร้องเจนโดว่าเขาจะยอมเธอทุกอย่างขอแค่เธอนั้นไว้ชีวิตลูกชายของเขาก็พอหลังจากที่พูดจบค่ะก็ดูเหมือนเหตุการณ์ทุกอย่างจะสงบลงจู่ๆข้อมือและข้อเท้าของทอมมี่ก็หักแต่ข้อมือและข้อเท้าของเจนโดกลับมาเป็นปกติเช่นกันกับพวกอวัยวะภายในตอนนี้ของทอมมี่เริ่มเสื่อมสภาพลงกลับกลายเป็นของเจนโดที่กำลังสมานจนกลายเป็นปกติรวมทั้งตอนนี้ดวงตาของเธอนั้นกลับกลายมาเป็นสีน้ำตาลแต่ของทอมมี่นั้นเป็นสีเทาดูเหมือนว่าเธอนั้นกำลังสูบวิญญาณของทอมมี่เลยทำให้เขารู้สึกทรมานเป็นอย่างมากเลยค่ะด้านออสตินรีบมาดูพ่อและร้องไห้เสียใจทอมมี่จึงขอร้องให้ลูกชายฆ่าเขาเพื่อให้เขาพ้นทุกข์ออสตินจึงจำเป็นต้องทำแบบนั้นและในตอนนี้ค่ะสถานการณ์ก็กลับมาเป็นปกติอีกครั้งทันใดนั้นค่ะเขาก็ได้ยินเสียงตำรวจบอกให้เปิดประตูแต่เขาพยายามเปิดเท่าไหร่ก็เปิดไม่ออกค่ะแต่แล้วเขาก็ได้ยินเสียงเสียงหนึ่งที่คุ้นหูนั่นก็คือเสียงทอมมี่พ่อของเขาที่กำลังร้องเพลงเขาถอยหลังออกมาจนหลังนั้นติดระเบียงและมองลงไปข้างล่างจู่ๆทอมมี่ก็มาปรากฏตัวต่อหน้าเขาทำให้เขาตกใจจนร่างนั้นตกลงไปข้างล่างและเสียชีวิตทันทีค่ะเช้าในวันรุ่งขึ้นตำรวจก็ได้เข้ามาดูสถานที่เกิดเหตุซึ่งพวกเขานั้นก็มีคำถามมากมายกับเรื่องที่เกิดขึ้นและก็ยังคงยืนยันที่จะส่งศพของเจนโดไปชันสูตรต่อไปและหนังก็จบลงค่ะ
หากใครรับชมผ่านทาง Facebook ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือหากใครรับชมผ่านทาง YouTube ฝากกดกระดิ่งและกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา O2 Studio ด้วยนะคะ ดูหนังเต็มเรื่องได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ